เริ่มครับ
เก็บฮะเอ้ยรับเสียงเก็บได้รับเสียงดีปากปากแล้วขยับ
ส่ง
จบจบได้จบนะจบได้จบนะ ดีมากดีมาก สวย ดีเยี่ยม
เดินเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปเล่นดิ เต็มมุมเต็มมุมเต็มมุม โอ้ยไม่ไหลมา
อ่าดิ
เอาเปลี่ยนแกนเปลี่ยนแกน ดีเดินเลยต่อเลยต่อเลยเออ ตัดสินใจให้ไวลูก เก็บได้เก็บได้ครับพี่เก็บได้ทอดทอด
ไปเลยเร็ว
เดินดีมาก บอลบอลบอล
เร็วสิ
ออกบอลไวเลยลูกออกบอลไวเลย เขาช้ากว่าเราออกบอลไว ไป
เร็วเร็ว เร็ว
ออกเข้าไปเออออกบอลไวออกบอลไวเราเล่นไวเลยดีมากเติมเด้อ โซน เล่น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  เออ กิโน่กิโน่ กราฟิกกราฟิกบีบเข้าไปเสาสองเลยบีบเข้าไปยืนเสาสองยืนเสาสองโอเค กราฟิกหนีเขาเลยหนีเขาเลยกราฟิก เฮ้ยเอาช้ากว่าเราเราต่อบอลไปเล่นเหมือนที่เรา
ระวังระวังซีวิกก็ตื่นตื่นหน่อยนะ ซีวิกระวังนะลูก
ไม่หลบบอลนะไม่หลบบอลนะ
เยี่ยมเยี่ยม
เออ สวย จบ ดีมาก เก็บเปลี่ยนแกนเปลี่ยนแกนดี
มีเวลาไม่ต้องรีบ
บางตัวบางตัวไว้ จิโน่จิโน่ต้องเปลี่ยนแกนไปที่ว่างลูก ติดตัวติดตัวหาคู่เลยคนละตัว คนละตัวคนละตัวคนละตัวตามตามตาม
เด้อข้ามแล้วเด้อ
สวย กราฟิก เก็บเก็บเก็บ
ให้เลย
ดีมากโอโซนสวย โอเคโอเค
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
บางตัวไว้บางตัวไว้เออดีมากเยี่ยม ให้ก่อนให้ก่อนอย่าอย่าเล่นหน้าประตูเออ เก็บโน่ เก็บก่อนสิลูกเก็บก่อนดี ดึงจังหวะก่อนนะ บีบเลยบีบ เคลียร์ยาวๆเคลียร์ยาวๆเคลียร์ยาวเคลียร์ขึ้นสูง เคลียร์ขึ้นสูง ซีวิตซีวิตดูจังหวะนะอย่าเพิ่งบินนะ ดูคู่ก่อนดูคู่ก่อนอย่าเป็นเป้านิ่ง
กราฟิกลูก
ใจเย็นใจเย็น
ทำแล้ว กราฟิกเปิ้ลเลย
และก็ ดึงจังหวะก่อนดิอะกราฟิกดูจังหวะบอลเราเอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆไวแต่ชัวร์ไวแต่ชัวร์ เก็บ เออปีก หลุดแล้วหลุดแล้ว จิโน่จิโน่ต้องจิโน่ต้องหน้าที่เราแล้วครับเออบอลบอลบอล ก่อนลงไปกำแพงสองตัวพอกำแพงสองตัวพอลงจับ เด้อเด้อเด้อลง
ไปแล้วให้เลยเฮ้ยให้เลย
ถอดเข้ามา
เออเยี่ยมแล้ว
ลงนี่
แอมเร็วเร็วเร็วลงเร็ว
จีโน่จีโน่ ไอแฮมแฮมอยู่แฮมอยู่คุมหลัง
กราฟิกกราฟิกเข้าไปเลย หมุนเสาเลย
สวย โอ้โห คุมคืนคุมคืนคุมให้ได้เปรียบเออ เกียร์โล่งลงเกียร์ขึ้นหน้าก่อนเลย เกียร์ขึ้นหน้าก่อนเลยอย่าเล่นหน้าประตู ร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรกดดันเลย
เข้าเด้เข้าเด้
ดีมากรถจบเยี่ยมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมมา เฮ้ย โอ้โหเยี่ยมเลยวันนี้สุดยอด
เพิ่งตื่นนะ <laughs> เมื่อเช้าเหมือนหลับเลย
เหนื่อยมัน ไม่เป็นไรให้เขาเล่นง่ายไม่ถอยไม่ถอยดี อ่ะ จิโน่ตัวเดิมก็เปลี่ยนขึ้นไป เสาสองโอโซนเด้อ อ่านิโช นิโชขึ้นไป แฮมคุมหลังไว้ คือเดิมยืนตรงตรงฟุตบอลน่ะไปยืนตรงฟุตบอลแฮม เออ เอาดิ แพ็กแล้วแพ็กแล้วแพ็กแล้ว แพ็กแล้วแพ็กแล้ววางให้
โชว์ลงไปขึ้นสูงหรือเปล่าเนี่ย อ่า
ลงต่ำไปนิโชนิโชอยู่หน้าเบอร์แปดอยู่หน้าเขาเลยมันอยู่หน้า กราฟิกกราฟิกต้องวิ่งให้ไว speed เอามาเอาบอล ตัวกลางตัวกลางแฮมเดอร์อ้าวดู ขึ้นเอาขยับดิครับ สวยมาก
โอ้โห
ออโซน
อ่ะเฮ้ยลูกนี้เต็มเต็มเลย
เอาเหลี่ยมสักหน่อยนะ ขออีกลูกนะ เด้อเด้อสวยมาก ดี ช็อตให้ได้ลูก ช็อตให้ได้ เล่นเล่นไม่มีเสียงนกหวีดเล่น โอ้ลูกนี้ บีบเลยบีบเลย ตามตามตาม เฮ้ยย่าไปทำอะไรให้ สองคนลุกขึ้นวอร์มเลย นู่นวิ่งด้านนู้น
เล่นหน่อย
วิ่งข้ามสนาม
อย่าเนินนะเดี๋ยวไข่ลานะโดนไข่ลาแน่รอบนี้
เอาเก็บลูก ตามเลยบีบเลยกดดัน กดดันเลย ดัง แบ็ค สวยเด้อ ดิโชดิโชไปไปหลัง โอโซนโอโซนมาเปลี่ยนเพื่อนหน่อยลูกมา ไป
โอ้ฟุตบอล
อย่าหลุดนะโอ้ยเข้าบอลไม่มีเตรียมเลย ใจเย็นใจเย็น จับบอลไว้ เดี๋ยวรอฟังเสียงอาจารย์ก่อนลูกฟังสัญญาณ กอดบอลไว้กอดบอลไว้ ข้ามหัวแล้วเด้อ จิโน่ เออดี นนดูตัวว่างนี่นนนนดูตัวว่างด้วยนะ เราอย่าวิ่งอย่างเดียว
ติดเลยติดเลย นอนตัวหลังมาแล้วนะ
ฉีกออกฉีกออก ดี เออ โอโซนเวน
โอ้โห โอโซนอยู่นี่
เออ
<laughs>
เยี่ยม เยี่ยม
โคตรเมาแดด
ฮะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแข่งกันเล่นลูก ตู้ตู้ ใจเย็นลูกใจเย็น
นอนดันขึ้นไปหน่อย
เออว่างสวย เข้าซ้ายสักที เนี่ยกองหน้ามีสัญชาตญาณมันต้องได้ทั้งซ้ายขวา
โอ้กระเตื้องมาแหมโกจะหลับอีกแล้ว เดี๋ยวบอลมาตกใจอีก
ตรงเส้นหน่อยลูกตรงเส้นหน่อย
แปดสิบอย่าอย่ารอเขาอีกนะ
อ่ะเขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว
ตัวหลังมาแล้ว
อ่ะลูกเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ให้แฮมเหลี่ยมนี้อ้าวไม่ให้เหรอ
โค้ชเลยกี่นาที
เปลี่ยนทุ่มลูกฟังเสียงนกหวีดครับ ทุ่มขึ้นไปไปเอาบอลนี่ขยับดิ เสียบอลนะไม่เสียประตูนะ
ไปเอง ไปดิไปเลยกระปิดไป
ไปเลย โอ้ เอาเอากราฟิกกราฟิกไม่เป็นไรกราฟิกเอาเอากราฟิกกิโนกิโน เอากราฟิก
กราฟิกซ้อมยังไง